แต่ว่าตอนเนี้ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเนี่ยค่ะ ตัวไรสี่ขา
อืม
ที่ตอนนี้กำลังหาทางแก้กันอยู่
ไรสี่ขาเนาะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเพิ่งจะมาระบาดปีเนี้ยเดือนสองเดือนนี้เองค่ะมันเติบโตเลย
อืม
ค่ะแต่อันเนี้ยมันเพิ่งจะมาเริ่มกินตอนที่มันโตแล้ว มันก็ยังพอใช้งานได้ค่ะ
มันเป็นแบบทุกลูกเลยเนาะ
แต่เพิ่งจะมาระบาดเขาบอกว่ามันมาจากเมืองนอกหรือว่ามาทาง ทางบ้านแพ้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันเหมือนช่วงเนี้ยมันสามารถแบบ
อืม
ขนถ่ายสินค้าระหว่างกันมากขึ้น มันทำให้เกิดการระบาดข้าม ข้ามพื้นที่ค่ะ เมื่อก่อนเราจะเจออยู่สองตัวก็คือด้วง
ค่ะ
ด้วงที่กินยอด จะมีด้วงแรดแล้วก็ด้วงงวง อ่า ที่กินยอดแล้วกินต้น แต่ว่าแล้วก็จะมีพวกเนี่ยค่ะ กินใบคือหนอนหัวดำ
อืม อืม
ตรงนี้ก็พยายามใช้แตนเบียน แต่ว่ามันไม่ส่งผลกระทบมาก เราก็คือไม่ได้ฉีดยาหรือไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าใบอาจจะไม่สวยมากนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะร้ายกาจกว่าทุกตัวเลย
อืม
คือมันไปกินที่ผลผลิต
ทุกลูกเลยอ่ะ